ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเท่ๆหล่อๆเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนๆค่ะ เข้ามาปุ๊บก็รีบรีวิวให้ดูก่อนเลยนะ บอกเลยว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นคันนี้กันสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ Fortuner สีขาวหลังคาดำสเปคใครเอ่ย คันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ นี่คือ Toyota Fortuner TRD 2.8 ขับ 2 รถปี 2019 พิเศษเลยกับราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ 18,000 ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดแบบไม่ต้องดาวน์เลยสักบาท เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ ออกรถกับพลอยไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจากไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันทุกจุดเลยดีกว่านะ Fortuner TRD 2.8 นะคะ กระจังหน้าโครเมียม นี่ติดฟอนต์นะคะ FORTUNER มาให้ด้วยนะ Fortuner นั่นแหละนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เป็น 2.8 ดีเซล กระจังหน้านะคะ ได้โปรเจคเตอร์แบบนี้มาให้ ตัดหมอกก็พร้อมใช้งานนะคะ น้องเป็นรถสีขาวมุก หลังคาดำนะคะ ซุ้มล้อดำแบบนี้เลยค่ะ และคันนี้เป็น TRD ปี 2019 ล้อเขาก็จะเป็นล้อแบบ two-tone แบบนี้นะคะ พร้อมฟรอนต์ TRD มาให้ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับกระจกนะคะ เป็นกระจกสีดำตัดกับตัวรถเลยนะคะ เป็น matching กับหลังคา Black Top นั่นเองค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ปลายกระจก มือจับโครเมียมมาให้นะคะ คันนี้ก็เป็นมือจับที่ทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ได้เลยนะคะ ขออนุญาตซูมเอาได้ไหม นี่นะคะ รถจอดอยู่ในมุมแคบนิดนึงทุกคนค่ะ ด้านนอกฝนตกต้องขออภัยด้วยนะคะ Fortuner TRD 2.8 แท้ๆนะคะ แบบนี้ให้ดูกันนะคะ เป็น TRD Sportivo นั่นเองนะคะ กล้องหลังมีให้เซ็นเซอร์หลังตกแต่งกันชนแบบหลังมาให้สวยๆยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้ว ประตูท้ายนะคะ เปิดปิด ระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมานะ ฮัลโหล ทำไมยังไม่เปิดนะ นี่ต้องกดให้ได้มีเสียงตี๊ดยาวๆนะคะ ประตูถึงจะทำงานเปิดขึ้นแบบนี้ให้ค่ะ ด้านในของคันนี้นะคะ ปูพรมยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ ที่พับราบได้วางของด้านบนได้ แถมยังพับแขวนซ้ายและขวาได้ตามสไตล์ของ Fortuner เลยค่ะสำหรับภายในนะคะ ได้ไฟกลางเก๋งท้ายเก๋งนะคะ และยังมีช่องแอร์ให้ทั่วถึงมากๆ โอเคนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรถงานดีๆ งานเนียบๆอีก1คันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะจ๊ะภายในนะคะได้ชุดเบาะหนังตรงกลางแดงข้างๆดำนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ TRD เลยทุกคนค่ะนี่ต้องแบบนี้นะคะที่พักแขนมีมาให้นี่ power outlet ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยปรับแรงลมตรงนี้ได้เลยนะคะมืดนิดนึงนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะแผงประตู TRD ก็จะเป็นดำแดงแบบนี้มาให้ด้วย กาบประตูก็จะเป็น TRD ด้วยนะคะนี่แหละ TRD ของแท้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับ นี่นะคะที่นั่งของคนขับค่ะ ที่นั่งของคนขับนะคะเพื่อนๆจะได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะให้ทั้ง8ทิศทางแบบนี้เลยจ้ามีกาบบันไดมาให้สวยๆด้วยนะ นี่เลยนะคะรถได้ทั้งความสปอร์ตได้ทั้งความ luxury นี่คือกุญแจ TRD นะคะหาไม่ยากเลยนะ เป็นกุญแจสีดำแดงแบบนี้พร้อมแล้วมาขึ้นรถกันรถปี 19 ไมล์วิ่งไปเท่าไหร่หนอนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ปรับเบาะขึ้นมานะคะให้นั่งสบายที่สุดเลยนะคะสบายแล้วก็เหยียบเบรก กดปุ่ม Push Start ได้เลยตรงนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ Paddle Shift Cruise Control มาให้ได้รถปี 2019 ไมล์วิ่งไป 80,000 โลนะคะ นี่เลยจ้านะคะให้ดูกันนะคะพวงมาลัยตกแต่งลาย Kevlar นะคะตกแต่งลาย Kevlar มาให้นะคะได้จอตรงกลางที่เป็นจอ JBL นะคะแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่เลยจ้ะมาดูกล้องกัน reverse camera นะคะครบแบบชัดๆแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตานะคะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของนี้เลยนะคะแอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะคอนโซลตกแต่งลาย Kevlar ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวพลอยลองเปิดไฟให้สว่างขึ้นนะนี่ค่ะตกแต่งลาย Kevlar สวยๆมาให้เลยนะคะ Eco Mode Power Mode อยู่นี่แล้วนะรถสวยจริงๆทุกคนนะคะคันนี้มีระบบนำทาง Navigator นะคะพร้อมจอ JBL สวยๆนะคะชุดเครื่องเสียง JBL ให้รอบคันเลยทุกคนค่ะคันนี้นะคะก็อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะเป็นรถ Toyota Fortuner TRD 2.8 ปี 2019 ไมล์วิ่งไป 80,000 โลวันนี้เอาไปเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ 1,059,000 บาทนะผ่อนอยู่ที่ 18,000 ค่ะจัดไปคันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะรถสวยมากๆเลยค่ะนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถทักมาสอบถามได้ค่ะยินดีช่วยดูแลค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ